อ่ะสบายดีสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงเบิดสุขุสุคนบ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศมื้อนี้มาพบมาพ้อกับส่องสะแพงแพงเนาะมื้อนี้ก็อยู่เฮือนอยู่ซานพี่น้องเสขิจิโล
กว้าง เนาะมันกว้างอีแต่งว่าปีนี้อาสิได้อยู่สามสิบล้าน
อืม
โอ้ยคันได้สามสิบล้านก็บ่ได้ขึ้นแต่งเอ้ยว่าลงเงินสี่ห้าหกสิบล้านแล้วว่ะโอ้ยไผสิได้ปีเดียวห่วยก็ให้มันได้ปีเดียวแล้วไผจะได้หลายปีฮะวะ
ขิจิโล จิโล อันนี้เสียแล้วบ่
อืม
อ้าวใช่ว่ายังหลาย
เนี่ยไม่เลย
เบิดเลย
ยังไง อืมยังเท่านั้นแหละซื้อขึ้นมาน่ะ
มีแต่ตัวต้นๆตัวมันมันๆห้าสิบตัวเท่าไหร่นี่
แสนหนึ่ง
ห้าสิบตัวแสนหนึ่ง
อืมหาสิบโตสิบพัน
ตัวสองพันผู้ ว่าเลยห้าสิบตัวแสนหนึ่ง
ร้อยโตหาสิบพัน
อีหยังห้าสิบตัวสิบพันผัดร้อยตัวผัด
หาสิบโตหาสิบโตหาสิบ
ห้าสิบ
ร้อยโต
พัน
ร้อย
สิบโตต่อพัน
ร้อยโตหาสิบพัน
อีหยังสิ
โตหาร้อย
สิบโตต่อพันสิบโตต่อพัน
สิบโตต่อสิบพัน
สิบพันเออ
สองโตหาร้อยสองโตต่อพัน
โตละพันตีหาสิบโต
สาวโตต่อสิบพันฮะเก็บเก็บเก็บ
มึงบอกพิษ
กูกับโบจักฮะ
มึงบอกพิษ
ห้าสิบโตกับเสาห้า
อืม
แม่นบ่
พันก็ยังว่า
แม่นบ่
ร้อยร้อยโตหาสิบพัน
เออ ตัวหาร้อย
เอ้า
อืม
น้อยน้อยตก
ห้าสิบโตกับเสาห้าพัน
เราว่าว่า เราก็ไปกลับมา
จักสิว่าได้ได้ลืมราคาเนาะอันมึงก็ไปขายเลยอยู่อยู่
เสกิ
เราสิซื้อเล็กแม่อยู่
เล็กแมวเด้พันวาวขี่รถอีด้านะพี่รถอีด้านะหนึ่งสี่
ก็เป็นสี่หนึ่ง
อ่ะซื้อหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
ก็อยากซื้อกันไหน
กิโล หึ
อ่ะเสียค่ะ เงินหมอนเงินคนเดียวค่ะ
พี่บ้าเซ็นกันไป
โอ้ยหน่อยเดียวหนึ่งนะคะ
โอ้ยบอบอบอกระเทินมือเปื้อนเลยกะ
กูสิจดเลขเขาเลย อ่ะเลขเขาส่งมาเลยก็ก็มัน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 ติด
ซื้อกับแสนปลาย
กระปูอีน้อยจะเอาให้มาหยุด <laughs> มามึงบอกกินดอกกระปูแนวราคาแพงไงมากิน
ดิบบ่อันนี้ค่ะ
สุก
บ่สุกแล้วจะอยากจะกินได้ไหม
บ่
ตัวสุกนี่มันสิให้มา
เออมันสิมาค่ะว่าโอ๊ยหกโตต่อสิบพันมันสิมา
อืม เอาอย่ามันเน่าเดี๋ยวให้กิน หน้าตามันก็จะเพลเลย
ปีใหม่ซุ่มอันไทยเก้าหนึ่งให้แน่ฟองละพัน
เก้าหนึ่งเขาก็พันเลย
อันซุ่มเป็นเลขหกโตเด้อ
พันเล็กหมาเล็กแมวแม่มัน
เด็กก็บ่บ่ฮู้บอก
จะซื้อได้บ่มีเงิน
ใครบอก
บักฮู้บักอัน
หมาบ่
เอาบักตัวในตลาดอันนี้มันถือไป
เออ ซื้อเลขแมวนี่นะ
เขาไปขอเงินแต่เช้าโอ้
เลขแมวเลขหมานี่
ขอเงินน่ะบอกให้มันบอกเลข
บักเตี้ยๆฮะ
บักอันนั้นนะ บักขี้กี้ตองนี่นะ
ไปขี้ต้อง
เออ
เขาบอกให้คิวได้
บอกว่าซื้อเหล็กแมวกับเหล็กหมา
คือสิเมาผู้เดียวบ่
บ่ได้ฮะถึงอยู่บ่ล่ะ
ต้มกระดูกให้หมา
วันนี้แบบมังกรนำเบิดมือพี่แต่บ่ลุก
มันอยากเข้าติ
ลูกแล้วก็ลูกนำจะไปนอนก็ไปนอนเลยอืมก็ออกอย่างไร
เที่ยวห้องปะมันตัวที่มันกะลา
ว่ามึงใส่
อะสองมื้อบ่ให้มันมานอนอยู่ในนี้
กระดูกคาคอมันเห็นอะไรเนี่ย
ตายเด้อ
นั่นแหละ
ซ้ำนี่กระดูกคาคอและตายเด้อ
พ่อเพิ่นว่าเอ้ย
เห็นบ่บักซี
พ่อเพิ่นว่าจังไดมันก็ละลายมันก็เน่าไปเองเพิ่นว่าเด้มันบ่เคย
บ่ได้เน่าบ่แล้วแล้วมันก็เบ็ด ไอห้าไอห้า
เออไอฮะไอฮะเอ้ยได้เลยจุกออกบ่
ซักยาจกสังจกได้สิ
เอาไปได้เลยซะบัดนี้ฮะ
เด้ไปโรงไปอั่นคลินิกอันหมาเด้แล้วเขาก็เอายาซักให้
เงินก็บ่มีบัด
ปักซีตักซักอีแปงซักตายเลยได้
มาเป็นก็มาเป็นตอนแม่บ่มีเงินนะลูกเนาะ
บักซี่ใส่
ปักซีฮะ มันก็กินกระดูกคือกันแล้วมันบ่ได้ตายปักซีลูกอีซ่าเด้ไอ้จ่อยเอามาเลี้ยง ไอ้จ่อยเลี้ยงเด้
เป็นก็เป็นตอนแม่บ่มีเงิน
มึงไปซักยาบ่
ซัก
ตายก็ยังว่าซักแล้วยังตายบ่
ซักสองมื้อแต่มันบ่ไข้แปงว่าเอายาคนไปซักว้าวเด้ให้อันเอายาเองเองไปซัก
อ่า กล่องมา
มาซักซักตอนเช้า
ออกเลยได้หนึ่งสี่สองหนึ่ง
ตอนเพลมาตาย
ห่าน
สี่เลขล่าง
ออกกระยาเฮาบ่สิเล่น
กูกูหาอุตส่าห์อันซื้อยามาอันแต่มันซักให้มันแล้ว ยาคนมันแห้งเนาะ
อืม
ซักตอน
เข็มอะไรจะซักตอนนั้น
โอ้ยบ่ได้แพงนะ
เออคนอื่น
สี่ห้าสิบพันแล้วมาเอามาซักเองก็ได้
มีชีวิตบ่มันมีชีวิต
จะซักรุ่นบ่จึงจะซัก
เอาเอาไปใส่กระถุงรถมันสิมีชีวิตเฮ็ดหยัง
ซักก็สิยากอิหยังก็มีแต่ดึง
มันสิเข้าท้องกูมันสิมีชีวิตหยัง
คะแนนมันให้ซักได้แหละ คะแนนบ่ให้ซักก็ยามันครบ
บ่มันบ่ครบดอกคือมาซักมาว่ากระดูกคาคอมันน่ะนี่ฮะเอาให้เนาะ
เอามาซำนี้ก็บ่ได้กินกระดูก
โอ้ยอีตอกพิมพ์เลขจะแม่นโดนห้านาทีก็ยังบ่แล้วอยู่
มันกินกระดูกแหละมันอยากลำไส้มัน
มันไอห่างไอห่างคือจะว่าเฮาแหละเฮาคิดว่ามันติดไอกับหมาเจ้า
อืม อันนั้นแหละบ่มามาซำนี้มันมันอยากเป็นแบบนั้นเบิด
ก็ไปซักยา
อืม อืมอืมสิไปซักยา
เรียกมัน
คะแนนว่ามันเด็กคือหมาตัวนั้นจะอยากตายหมาตัวนั้นก็เป็นพร้อมกันกับบักซีหมา
มีเงินก็เคาะใส่
มันบ่ได้เบิ
เขาน่ะ
อืม
ดหลายปานนั้น
พ่อมันว่า มันจะได้มันก็เน่าไปเองเพิ่นว่าเด้
โอ้ย
มันไอเบิดคืนนี่มันไอถี่
ลำลำไส้มันหมาน้อยซำนี้คันกินกระดูกแล้วมันจะเกี่ยวกับลำ
มึงอะ นอนใกล้หมาแล้วเด้อไอดีถือพารักษาตัวเองเด้อถือพาเด้อ
มันกินยาบ่ได้ นี่คือบอกคือบอกอีซ่า.
และมึง
พูดบ่
มึงเข้มแข็งเด้อถ้ามึงเป็นแบบบักซี
บอกมาบอก
เออ
มาพี่
มึงกินยาบ่ได้
เอาแล้ว
ของปะวัน
อะ
อีหยัง
เสื้อฮะมันสิกู้มั่วกันเลยเด้อบัดนี้เด้อ
เว็บมันไปแล้วตัวหนึ่งนะห้าร้อยหายละห้าร้อยกีบแบบนี้นะมาไปพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวในกล่องมือเงิน
สอง
นี่มึงตีนมึงเบื้องนะตีนมึงนะ
อันน่ะไว้ อันน่ะปิดไว้นี่บ่ให้มันเต้นไป
ตัวตีนเบื้องไหนเป็นอุ้ยนี่สิ
เด้ว่าบักอันนี้นะนี่
เครื่องค่อยแล้วใส่เข่งสี
ไม่ใช่
เขาสีหูอยู่เลย
คือมีเข่งสีแดงสี
บ่เห็น
นั่นในปลายตีนปลายส่วนตีนมัน
หยังค่ะ ฮะ
เออ
มันจะเข่งสีเขียวแล้วในเข่งไป
เข่งสีแดงบ่แม่นมึงเอาขาแม่มึงเอาเข่าบ่
เดี๋ยวน้อยไปแล้วพุ่นไปกล้องแล้วนะ เอาไหม
เพชรมึงเอาเข่งสีแดงเมื่อบ่
บ่
ไม่ฮะ
เก่งชี บ่ยิบ
เข่งค่อยแต่ว่าสีเขียวไปถอกแล้วมาเด้อ
ไปมาที่ท่าบ่ให้ดินไพ่
เออบ่ให้ลิ้นกันนะ
อีดาวบ่ติ
บ่ไปแองบ่เศร้า
ครูก็
ลูกไม่ลูกอ่อนแล้วก็
ครูก็แอกับบ่เห็นบ่มีแต่ผู้เก่งๆอีย่าอีฟ้า
แม่เจ็บบ่
ลืมเขาอ่ะแก้วนะไม่เสียแขนยาว
บ่อยากส่ง
ไปซักซ้ำหมอเขาบอกหันบ่เป็นหยัง เขาบอกว่าซักกินเท่ากันดี
เบิ่ง
ประมาณ
อืม
อาทิตย์หนึ่งหรือเจ็ดมื้อ
เอาขึ้นใส่คอ มาแล้วออกมาให้ป้าเด้อเข่งเด้อ
มันมันสิไอเลยฮะไอเลยฮะบ่ได้แล้วมันสิ
อืม
โอ้ยมามา
คิดเป็นเลือด
บ่
มาอันเข้าไปอันขูดอยู่ในจะไหนลมจับ
คันมันรอดตายไปว่ารอดถ้าบ่รอดไปว่าตาย
เอาก็แนวมัน
ขูดแล้วลมเขาลมอยู่นี่
อีหลี
ที่เฮาก็ใส่เสื้อแขนยาว
มันมาซำนี้นี่มันอยากเป็นแบบ
อ้อ เวลาขูดแล้วมันรู้สึกเย็นเย็น
นี่เบิด ลำไส้ถ้ามันผ่าน
อืม
เย็นเย็นแล้วมันเข้าฮอตตาปู
วิทย์เลยมันวิทย์ นี่คือมาตอนนั้นมันยังรอดเลยมาสีขาวนะ
ซาข่อยเป็นสุนัขจนอยากสะบาน
สีขาวมาเขาฮะ
ตาสีขาวอันเบายืนนี่เป็นพร้อมกันกับ
ยาขูดแล้วมันเสือแขนยาวปก
เออ
มาบักซี
กระดักกระเดียว
บักซีมันก็ยัง
เออเออยุงกิน
มันก็ยังหันยังแฮงอยู่แต่ว่ามันเหนื่อยซื่อๆมัน
มันผิดยาแล้วมันมันยามันแห้ง
เออยามันแห้งแล้วมันมันเหนื่อยเลยเจ้าแอะ
อืม
ใช่
สักยาแห้ง
มื้ออื่นจะคิดว่าเก็บเงินเฮ็ด
อย่างคนแบบมาเลยน้อยหนึ่ง
อืม
ว่าเลยกูใส่บอลลอดเขาให้ใส่ชีหนึ่ง
ใช่แปงแปงแปง
มันไล่สดจังไดเออมันนั่นอยากว่าควันคน
ก็น่าอีนี่นะเอ้ยกระดักกระเดียว
ลมจับแล้วนะแม่เนาะมันแดง
อารมณ์จับแท้มึงรู้สึกซ้ำแบบเลย แข็งเลย มึนเลย ขูดกับมึนเชยกู
มาตอนนี้บอก
อ่าขูดในบ่านี่มึนแบบแบบบูซึกเลยขูดให้ภายในเฮาขึ้นแท้เจ็บเสร็จแท้ๆอ้วน
มันขึ้นแห้งเนาะ
อืมอีดีมขูดให้หัน
ร้านมึง เธอบอกว่าจะมารับเราก็พร้อมที่จะหนีไปกับเธอ
ไป
วัดคาเมือพี่นัวแบบรุ่นเขารุ่นเขาอีแฟงตะกี้
แม่นลูกบ่บ่สู
มา
เอ้ยจะขายเลขบ่
ขายมาเจอหัวขวัญว่าปืนเด็กน้อยเจ็บเจ็บ
แม่นลูกกูบ่
นี่ก็ไปซื้อคนอื่นนะ
น้อยเดียวก็คิด
แมวบ้าน
เจ็บเจ็บ
ออกได้ได้ไหมวะ
นะ
อ๋อก็ออกอีกนี่เสือก็คือเลขขี้เข็บค่ะ
ออกหลานเล็กน้อย
เลขลาวได้
เออ
อ่า
อืม
กระดิกกระเดียว
แมวบ้าน
เอาค่ะ
โอ้ยโอ้ย
แล้วก็แบ้
ซื้อน้ำสาแมวบ่
โอ้ยเจ็บ
เออซอแมวละซื้ออัน
เออ
อันอะไรก็อัน แมวบ้านเอาลักสามตัว
ลูกแพ้ฉันไปเข่ากันอนาอนาหารปักปาน
ปานเลย
บ่ฮู้ซ้ำบ่
เขาหลักบ่
บ่
บอรถ
รถมันขี่รถเข้าไปรับใน
เมา
มือใดแม่
เมื่อคืนนี้
ตัวสอง
เช้านี้
เมื่อคืนนี่ดิ
ผ่าน
ปานใดแม่
คืนบ่แพท
เช้านี่ติเมื่อคืนที่มีน้อยว่าไปหยิบ
ปานยิบเครื่องฮะ
ไปยิบบ่
อืม
ปานยิบเครื่องฮะ
อืม
ได้ยินมีน้อยว่าไปหยิบ
ลูกภายละแพท
ผู้อยู่คนใส่เพชรเล็กน้อย
ปานยิบเครื่องอะบ่แม่
นี่นะหัน
อัน
เอ
ผ่าน
นี่นะตะบุ
อ
ในร่มนี่
ญทินี่นะ
สงสัยมันขี่วงเวียนน่ะ
อ๋อ
ห่านบุญที
บอไปเจอวงเวียนอยู่ทาง
หาตะบุญทิ
เข้าเข้ากันห่านบุญที
แบ่งยังกระเต็ก
เออ
อ่านป้านทางนี้
เอาหาดไอ้ปานอันขายขาย
ไก่ปลาดูตะบุญทิ
เออกำลังขายข่าว
ห้างขายเครื่องอันข้าวผัดนะ
ยันเข้ามาแต่หาดเออนอนเขาขี่สื่อเลยบ่จัก
ปาน
เออ
ปานคือกันลูกตะสิ
ซื้อพานคือกัน
เขาแจเลยแหละค่ะ
ตามแจเลย
เออ
รับใน
เขาแจนแบบว่ามาแต่ทางเฮาเลยสัตว์เขาแจหมดเลยเลย
เท่าไหร่
กลัวมาแต่พูนามาแต่ทางผ่านเออน้อยพู
บอกมาทางเฮากับเขาสื่อแหละมาแต่ทางเฮา
มารับใน
เมา
บ่ได้รับไหนมันตั้งใจ
มันก็แดงแดงเลยอยู่หน่อย
อืม
มันเมาทอม
นะครับชอบแต่เมา
เอาเนาะ
ซ่อมอีกเลย
เอาสดแจ้งดิ
มันมาบ่แม่นทอมคอลลา
เขา
มันเหงา
เจน
เห็นอันลูกเขาอีคำนั่งสดแจ้งกินทอมค่ะอืม
นอน
อ้าว
มาจดอีก อันนี้เพลงสิซื้อ
เออเจ็บเจ็บ
เอาของกับแม่วันค่ะ
เอ้ย
อันไล่สดจะเป็นบ่น้องมันผู้หญิง
เป็นไง
กินคอลลาเจนกับกาแฟเลยสอกตายเลย
ตายเลยบ่
อืมตายแล้วจนเอาไปทิ้ง
เกินขนาดอะ
มัน
มันบ่เกินแนวใดก็มันตายอีหลี
มันอันนั้นไหน เขากินคู่มือคู่มือ
อืม
อืมไปจกเอานี่เงิน
ใช้ประมาณเงินเสียไปถอน
เอ้ามันบ่มีเงินให้มึงจะได้มึงให้หัว
ให้เลยเนาะ
หากะเว้ากินนี่ว่าจ่ายสดมาให้ที่นี่
เจอวัด ซื้อเลข มึงมีเงินจ่ายบ่มึงมีเงินจ่ายมึงต้องโทรมาเด้อวะ
มือมือมือเพิ่นมามือกินกับผู้นั้นไว้ก็บ่มีเงิน เงินก็บ่ฮอดฮอด20 30พันอยากได้70พัน
เออ มายืมอีกสาวพันเออจะแรงกูจะหายเลยบอกกลายไปเลย ไปแล้ว
ตัวหาสิบมันหายแล้ว
เออยัง
อืม
มาเอาอีกสาวพันไปเลย
มันเดี๋ยวนี้มันถูกแล้วว่ากูถูกจักกูถูกในใดเออวันขาอันค่ะ ประกันภัยสามศพเลยเสียให้มันฮะ
อืม
มันบ่ว่าเอ่ยบ่อ่อเลย มันเห็ดเซ้ยอยู่บัดทีมันเสียให้เฮาว่ากูเสียประกันภัยมึงสามสี่ศพเด้อจังไหน
กดมันก็อยากเขาคืน
มันอยากจะขึ้นแล้วของมันน้ำมันมัน
มันไปคุณบอก
จังดิเอ๊ะ
เอาบ่เบิด
มันจะเสียแล้วบ่จักได้อีกแล้วเนี่ยใส่บ่เข้าแล้วกล้องเลย
เงียบออก
บ่อันไหนกูเหี้ยกูโต๊ะ
มันเข่าตีเอ๊ะตัวนี้ก็แม่นบอก
กินหลายก็แน่นท้องมัน
แม่นบอกตัวนี้ยังบ่เสีย
ตอนแรกกูยังกินบ่หลายปานใดกินพออยู่
แล้วเขาเห็นยังก็บ่เราไปเห็นบ่
โอ้ไหลยิงเทละโตนะเอ้ย
เขายิงหยัง
กินหรอก
ไผแหละ
เขาบอกชิม
บ่มีไผดอกสิเข้าไปได้ในหันก็ได้คนงานรายวัน
ออกมาได้
เขาบอกชิมบักดำแล้ว
ที่เป็นสิบ่ห้องแล้วบ่
หัวใส่สโลม บุญบุญโฮม
ตัวเราส่งไปก่อนแม่นได้เนาะ
อยู่นั่นล่ะไปหลินกีฬาก่อนเมียวะ
ฮะ
หัวใส่สโลมเนี่ยแพทย์อยู่นั่นล่ะ ไปหลินกีฬาก่อน
ไป
อยู่ในโฮม
พยายามขึ้นมาขำถึงมันนี้วะ
เก้าแปดหกแปดเต็มทุกหลัก
มันไปแถวใด
ไปพาราน
ตีนกูตั้งกีฬาเองนะสิตีนกรรมกร
เรียกตีมาตัวกัน
ก็คือตีนเฮางามนี่
เข้าสุกระเบอน่ะเอาแอเขาจะฮะ
ใครเลยว่าสั้นเจ็บงอนแมวเลย
กำลังสิสุกปวดหัว
จ้างเขาเกี่ยวบ่
บ่มีคนจ้างปีนี้จ้างหั้นแหละ
จ้างเขาบอกเขาสิไปในขายเครื่องบดี
จ้างก็จ้างเป็นถอนไปแล้ว
ผ่อนละพันบ่
เป็นมืออะ
จ้ะบ่มึงไปเอามือเลย
เกี่ยวเขาแล้วเก็บเงินขาปุ๋ยเด้อ
เออจะหน่อย
เบิ่งแน่เครื่องไหมค่ะเบิ่งแน่โบกลง
จะน้อยได้ได้เงินหวยก่อนจะเกี่ยวเขาแล้ว หรือสิแล้วเกี่ยวเขา
เบิ่งแน่เครื่องไหมค่ะมันโบกเองแล้ว
เบิ่งสิแชตบอกเขาเจ้า
สแมักก็ไปกระจุ่ม
เป็นหยัง
ขายเครื่องบอดีเมื่อยอ่ะ
เอาว่าสิขายเลขอยู่นี่
มึงก็นั่งขายอะไรในน่ะหาบักเสกก็จม
ส่งมือ เอาสิเอาลอตเตอรี่มาขายนะมึง
เอาโลด
โอ้
แถวนี้
เพราะว่ามี
ยเฮือนมึงอะมันเหมาะสมอยู่
แต่ว่ามีคนลาวถือแล้วคนลาวต้องซื้อ
อืม
เอาสิเอาลอตเตอรี่
มึงก็
ก็
มา
ลงเฟซดุๆ
เออน้อยละคนหนึ่งซื่อ
แล้วก็แซ่แซ่แล้วก็หน้า
บ่ไอ้จอยผู้มักซื้อลอตเตอรี่คือมักซื้อ
ภายในหน้าค่ะ เบิ่งได้ลอตเตอรี่มันแพง
มันแพงโพด
ยังว่าแหละ
ๆเรือเขาต้องแล้วเองแมันบ่
เรือเองแต่ว่าว่าเอยยี่เราหับประกันเรา
เออ
บ่เหลือดอก
โฟนลงซอย
อันน่ะ
โอ้
บักซีมันขายเบิดตั้งแต่วัน
อันน้อย อันน่ะหวยอันคันเบิดคนเอาเลยเอื้อยเอาเด้อจองนำ
ไปคิดที่ดอกพี่น้องบ่ได้ว่าน้ำพี่น้องพ่อแม่พี่น้องสามารถแต่ว่ากันเนาะ
บ่ไหวคันเมมขาย
อยากถืออยู่ลอตเตอรี่นี่เนาะ
คะแนนขายแต่เครื่องนี่บ่ไหวเฮา
ลอตเตอรี่พาร์ทได้อีกแต่ว่ามัน
หาค่ะ
ขายเลขเนี่ย
ซื้อฮะบ่แม่นลอตเตอรี่อันหลักได้
เลขอันนี้สามสิบเปอร์เซ็นต์
ตัวมันถึกสิบ
หากมึงต้องเว่าแบบกูบ่มีเงินบ่จดให้คนในเฮือนนี่
สิบเท่าไหร่วะ มันถึกสิบ สิบสองล้านบ่หรือสิบสามล้าน
เอ้ยขายไปได้เอ้ยแบบไหนเขาซื้อสมมุติว่าซื้อหาโมง
อ้าว
มึงถามแม่นี่เด้ฮะ
บน
ลอตเตอรี่พาร์ท
ห้าโมงมึงก็ส่ง
แบบลอตเตอรี่แบบว่า
บ่ให้เกินห้าโมง
แบบ
ห้าโมงบนก็ไปเกิน
คล้ายๆแบบ
ได้แล้ว
อัน
เอกชน
เนาะพี่น้อง
เศร้าหา
แบบ
จังไรเลยพี่ดอก
นาที
หาโมงหาโมงสหาบ่หรือว่าสี่โมงสหา
ได้หลายบ่
อ้าวห้าโมงเช้าหาเลขบนเลขล่างก็ขายอันห้าโมงฮอดสิบนาทีเลยโจ๊ะบ่ได้ขายล่างค่ะ
ป่นกินมื้ออื่น ยุง ยุงก็หลายหลายอันนั้นหนึ่ง
หกโมงคือกันห้าโมงคือกันสี่โมงคือกันสี่
ถ้าตัวหลังอยู่แต่มันเห็ด
เออเฮาสิอันนั้นดอกเฮาสิเฮ็ดดอก
โมงสิบนาทีเลยปิดล้างบ้านนี้สี่โมงฮอด
ไก่กินได้ไหม
ฮอดสี่โมงเช้าหาเลยให้ปิดบนเพอมันสิออกเลยเด้เขาสิบ่ฮับ
กินกิน ไก่กิน
ให้ปิดเช้าสี่
อ่าพ่อพี่น้องแท้ๆก็สิได้ขอปิดคลิปพี่น้องเนาะ
อันล่างให้ปิดสิบไอ้นี่นะ
มื้ออื่นก็เสร็จ
มึงเข้าใจขายเลขนะขายเป็นชั่วโมง
ขั่วหรือว่าป่นเนาะพี่น้องจิหล่อนี่ ป่นก็แซ่บขั่วก็แซ่บพี่น้องจิเหลจิหล่อก็ตุ้ยตุ้ยพี่น้องเอ้ย
สี่โมงมีคนมาซื้อก็ขาย จะล่างหรือบนคันเขาว่าล่างเบิ่งเวลา
จิหล่อยามนี่มันมันๆเนาะพี่น้องเนาะ
มันสิบแล้วกูขายขายบน
ตุ้ยแฮง มันมันไข่ไข่ก็ยังออกมาอยู่เลยเนี่ยไข่มันฮะหอยยามมากๆเลยป่นจิหล่อมันมันๆนี่พี่น้อง
อืมเขาปิดแล้ว จบ ขายแล้วแล้วเปอร์เซ็นต์มันก็
ป่นป่นจิหล่อนะพี่น้องเนาะกันเห็ด กะเช็ดป่นจิหล่อแล้วก็
สิขายทั้งเหล็กจดเหล็ก
เขาหมักดินไหม้พี่น้องแล้วก็หมักแตงพี่น้องนะสถานีสะแพงกับบ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะนี่
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่เลย
เอาจิหล่อมาอ้าง FC พี่น้องจิหล่อบ้านเฮากำลังหลายพี่น้องเบิดนี่ก็ประมาณสามสี่ร้อยบาทนะพี่น้องเนาะ
โอเคโอเคขอบใจ
ฮอดบ่สามสี่ร้อยบาทแหละสามสี่ร้อยมันจะแพงเลยนะสุดท้ายนี้สะแพงก็ขอขอบคุณขอบใจนำพ่อพี่น้อง FC เนาะที่เขามากดไลค์กดแชร์เขามาให้กำลังใจสะแพงตลอดมาเนาะถ้าสะแพงเห็ดผิดพลาดประการใดพี่น้องว่าบ่ถึกบ่ต้องบ่จบบ่งามในคลิปนี้สะแพงก็กราบขอโทษขออภัยนำพ่อพี่น้อง
ทำเลยอะ
FC หลายๆพี่น้องนะสะแพงก็ขออวยพรอวยไซให้พ่อพี่น้องจงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีอะเดินทางตลอดปลอดภัยในคลิปนี้สะแพงก็ขอกราบสบายดี
มันพาเอาไปสั่งวะ